สวัสดีค่ะ วันนี้นะมีนัดกับแก๊งแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวนี่หม่าม้าเอารถมาจอดไว้ครึ่งทางนะ เดี๋ยวจะต้องรีบ วิ่งไปสถานีรถไฟก่อนนะคะ เพราะว่าต้องขึ้นรถไฟรอบ สิบโมงสี่สิบหก เหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะ เดี๋ยวขอสี่คูณร้อยไปก่อนนะคะ วันนี้ สิบเก้าองศา เลยทิ้งเสื้อหนาวไว้ในรถด้วยนะเนี่ย คงจะไม่หนาวกลางทางหรอกนะ แดดแรงอยู่ ทันอยู่ทันอยู่เหลือเวลาอยู่ค่ะ
เพื่อนๆพี่ๆกลุ่มนี้นะคะคบกันมาน่าจะแบบ สิบเอ็ด สิบสอง ปีแล้วอะตั้งแต่แบบมาญี่ปุ่นใหม่ๆยังไม่มีลูกจนมีลูกแล้วจนลูกเล็กลูกโตแยกย้ายกันไปทำงานนะคะก็ยังแบบ นานๆได้รวบรวมมาเจอกันทีนะคะเจอคนกลุ่มเล็กบ้างกลุ่มใหญ่บ้าง คือการมีเพื่อนในต่างแดนนี่สำคัญมากนะโดยเฉพาะญี่ปุ่น ถ้าสามีเราแบบบ้างงบ้างานไม่มีเวลาช่วยเหลือเรายังไงเราก็ยังมีเพื่อนคอยช่วยเหลือนะคะ อย่างตอนที่มาม่าย้ายกลับมาญี่ปุ่นรอบนี้นะเหลือเวลาอีกแค่อาทิตย์เดียวนะคะพี่มิโซะต้องเปิดเทอมเข้าปหนึ่งนะแล้วมิลินก็ต้องเข้าอนุบาลใช่ไหมคะซึ่งมันมีของที่ต้องเตรียมซื้อแบบเยอะมากก็ได้เพื่อนๆพี่ๆกลุ่มนี้นะคะพาไปซื้อนะ ไม่งั้นนี่คือแบบมืดแปดด้านมาก หรือมีอีกครั้งหนึ่งนะ มาม่ากลับมาจากเมืองไทยนะคะแล้วป๊าป๊าก็ดันแบบ มีประชุมสำคัญอะไปรับไม่ได้นั่งรถไฟกลับมาเองแล้วกันซึ่งเราเนี่ยลูกสองนะแล้วกระเป๋าอีกหกใบนะคะกลับมาจากเมืองไทย เออพี่เขาก็แบบสงสารหลานนะขับรถวนไปวนมาเป็นร้อยกิโลนะคะไปรับเราที่สนามบินแล้วมาส่งให้ที่บ้านนะคือแบบซาบซึ้งมาก
ตรงนี้สถานีชินมัตสึโดะนะคะ มาถึง ทันเวลาโดยสวัสดิภาพ เดี๋ยวรอพี่ อีกคนหนึ่งมาเจอกันที่สถานีแล้วก็จะเดินไปร้านเวียดนามด้วยกันค่ะ มีเพื่อนอีกสองคนรออยู่ที่ร้านเวียดนามนะคะ เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งของไทยกันก่อน แล้วก็ค่อยไปร้านอาหารไทยค่ะ
ร้านที่เรากำลังจะเดินไปเป็นร้านขายของเวียดนามนะคะ ทั้งเจ้าของแล้วก็พนักงานเนี่ยก็คือเป็นคนเวียดนามหมดเลย แล้วถ้าเราโชคดีไปวันที่เขาเอาของสดมาลงนะ ก็จะมีผักผลไม้อะไรจากแบบแถวแถวบ้านเรานะมาขายเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะโชคดี เขาเอาของมาลงหรือเปล่านะคะ
ข้ามตรงนี้แล้วไปตรงโน้นเนาะแล้วก็จะ
เออข้ามนี้แล้วก็เข้าซอย
วันนี้จะมีมะม่วงหรือเปล่านะ
เออวันนั้นพี่ก่อนได้เขียวเสวยไว้น่ากินเชียว
หมูยอพี่ว่าสู้ของไทยไม่ได้อ่ะ
เข้าซอย
ของไทยอร่อยกว่าเยอะหรือไม่ก็ทำเอง
มันก็เออแต่ทำเองก็ไม่ค่อยเด้งอ่ะ
ถึงแล้วร้านนี้นะคะ ร้านขายของเวียดนามนะ แต่ว่ามีของไทยเยอะอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เราเคยมากันสองสามครั้งแล้วนะคะ ร้านนี้ ของในร้านเนี่ยหลักๆก็เป็นของเวียดนามนะคะ แล้วก็ของไทยค่ะ มีของไทยเยอะเหมือนกันนะ
มะขามเปียกไม่มีเม็ด
เอาแบบที่เป็นน้ำเลยอ่ะ
แต่ว่าบ้านเราก็ยังมีจริงมันไม่ได้หมดนะ
เนี่ย เออถ้ามีแล้ว
แต่มันหมดค่อยมาใหม่ก็ได้ไหมเนาะ <laughs> มันไม่ใช่ไกลมากเออ
เออ ซื้อไปก็หมด
ตรงนี้เป็นพวกเส้นนะคะ สารพัดเส้นของเวียดนาม
เปิ้ลเปิ้ลจะได้ไม่ต้องซื้อง่ายเปิ้ลซื้อแบบนี้
ข้าวเม่าวันนั้นใครซื้อ
เก๋หรือเปล่านะ
ข้าวเม่านี่กาแฟเวียดนามอ่ะ อันนี้อะไรชากลีบบัวเหรอ ชากลีบบัว
เออเออน่าจะชากิบดู คนเวียดนาม
ตรงนี้เป็นแบบแป้งสำเร็จนะ เอาไว้ทำขนมโน่นนี่นะคะ มีหลายอย่างเลยที่เราไม่เคยเห็นเยอะแยะเลยอะ
เฮ้ยนี่อะไรแป้งซาลาเปา
หืม อ๋อเหรอ
แป้งทำซาลาเปา
เฮ้ย
อันนี้แป้งอะไรวะ
เฮ้ยอันนี้น่าลองอ่ะ
อันนี้ Steamed banana cake flour เค้กกล้วยหอมเหรอ
หืม
ไม่ใช่เนาะ
ไหนดูซิ ถ้ากล้วยทอดคืออันโน้น ถ้าอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้กล้วยทอด
ขนมหวานเวียดนามอันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
แป้งฮะเก่าเหรอนี่
อันนี้เขาเรียกอะไรแล้วนะเปิ้ลชอบกินอยู่
ปอเปี๊ยะยวนเหรอ
เออปอเปี๊ยะยวนอ่ะ ชอบกินอยู่
อันนี้แป้งทำปลาท่องโก
ตรงนี้เป็นข้าวเม่าถั่วเขียวสาคูลูกบัวนะคะ ข้างในมีครกด้วยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูผักผลไม้ข้างในดีกว่า แต่ว่าแลดูตู้เย็นโล่งๆนะคะ ไม่น่าจะใช่วันลงของนะวันนี้
ต่อกิโลเหรอ
อ๋อ นี่นี่พันสามห้าสิบ
สองลูกสี่ลูก
นี่พันสี่ ต่อกิโลแสดงว่าเขาต้องชั่งนะ
เออ อุ๊ยมีขนุนด้วยสองแพ็คเลยจ้า
ขนุน
หวานไหมอ่ะ
มันดูยังไม่สุกเท่าไหร่นะ
เนาะดูไม่ดูเหมือนดิบอ่ะ ดูเหมือนอันนี้ไงเปิ้ลดูก็รู้ว่าไม่ไม่นี่
เอาปิดก่อนนะ
เอาอันหนึ่งก่อนเอาอันหนึ่งก่อน ดูก็รู้ว่าไม่นี่อ่ะแต่เผื่อฟลุกอร่อยใช่ไหม ลองเอาไปสักอันหนึ่งดูมันอ่อน
เดี๋ยวเสียดายอีก เดี๋ยวเสียดายทอดมันอ่ะ
เออดูมันอ่อนไม่พี่เคยกินเหมือนสุรศักดิ์เอามาจากอุบลนะอันเนี้ยอร่อยเลยแหละ พี่ไม่แน่ใจว่าที่อันนี้มันจะอร่อยเหมือนกันเหมือนของอุบลหรือเปล่า
เหรอ
เออมันอร่อยมันเหมือนมันมีรสชาติอยู่ในมันอร่อยกว่าหมูยออ่ะ เหมือนมันมีรสชาติอยู่
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปทำยำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไรนะ
เขาเรียกอะไรนะ
ใช่มันเหมือนแบบมันมีรสชาติมันจะเผ็ดหน่อยๆไหมไม่เชิงเผ็ดมันจะมีกลิ่นพริกไทยน่ะ
อ๋อ ไม่ใช่เครื่องแกงใช่ไหม
ไม่ใช่เครื่องแกงไม่
อย่างนั้นก็ไม่เหมือนทอดมันเนาะ เหมือนหมูยอใช่ไหม
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนอ่าแบบหมูยอถ้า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 ไม่ถ้าใช่ประเภทเดียวกันนะเพราะว่าที่พี่เคยกินน่ะมันเป็นของอุบลเพื่อนเขาเอามา
อ่า อืม
มีใบตองเรียบร้อยวันนี้รู้สึกของน้อยเนาะ
ใบตอง อืมมะละกอ
หรือว่าของกำลังมา
อันนี้ผักชีสามร้อยห้าสิบเยน มีรากด้วย ไก่กับอะไรไม่รู้เหมือนไส้
ของอีสานบ้านเราอ่ะ
เหรอ
เออพี่เอาไปลองสักแพ็คสิ
เออ
มนุษย์ชอบลองแม่บ้าน เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
เนื้อแห้งปะ
เออ
เนื้อแห้งแบบเผ็ดเหรอ
น่าลองเนาะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน
ชา
ชาตามมือ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ชงกินเลย
ซื้อเงาะไปดีกว่าเงาะมีมะขามคุกด้วยอ่ะพี่เม้ง พี่เม้งกินปะ มะขามคุก
วิธีชงตักชาเขียวปรุงสำเร็จสองกรัม โอ้รสมะพร้าว
ของไทยเหรอ
ของไทยสิคะ
ตรงนี้เป็นชั้นปลาร้านะคะ แล้วก็น้ำปลา มีทั้งไทยทั้งเวียดนามนะ ฝั่งนี้ก็เป็นพวกซอสค่ะ ซอสพริกศรีราชาทั้งของไทยของเวียดนาม
อร่อยไหมไม่เคยกินนะแบบฟรีซ ภาษาเวียดนามหมดเลยเหรอเนี่ยแล้วพี่จะรู้ได้ไง
ทุเรียนเวียดนามเปล่า
ทุเรียนเวียดนามอ่ะ
นี่ขนุนฟรีสนะ
เออไม่รู้อร่อยหรือเปล่าทุเรียนเวียดนามเหรอ โอ้ใช่เวียดนามเขาก็มีทุเรียนเนาะ
ลูกชิ้นเนื้อ
อืมอันนี้เอ็นอยากได้เนื้อ
อันนี้คืออะไรลูกๆกลมๆมะกอก
กลมๆนี่ไม่รู้อ่ะอืมหรือมะกอกอ่ะ
お姉さん、これ食べる方わかりますか？
なんかサラダみたいとかタイのイーサンのスタイルのタイサラダの感じで、あとこれ書いたのはそのまま食べられますよ。
あ、そう。あ、そう。
はいฉีกซองพร้อมทานนิยามใหม่ของหน่อไม้สำเร็จรูป
これた、食べます？
มันต้องเอาไปทำ
あげますよ。
อ๋อ あ
これね、よくわかんないからね。
あ、あ、
あー、
まだ
ありがとう。
そっかそっか。
いっぱいありますよ。
あ、本当
あ、
欲しかったらどうぞ。
あ、ありがとうございます。
ありがとうございます。
ベトナム方ね、なんか、なんか黒いの色見たらみんな買わない。
ああ、
あー、なんか、
あ、じゃあ、いただき
<laughs> 食べるあ、
これは、
ます。はい。
どうぞどうぞ。
葉っぱの、なんか、なんだっけな、葉っぱのスープ、เออใบย่านางไม่ใช่เหรอ
ใบยะนางเหรอ
いいよ、二人ずつ二個。
อ๋อ
あ、ありがとうございます。
ありがとうございます。いただきます。
ありがとういただきます。
ありがとうございます。
すごい、嬉しい。
あ、嬉しい。
ありがとうございます。
ありがとうございます。ดีเลยเปิ้ลไป
เออ
เราซุปหน่อไม้แน่นอนอ้าวหูหมู เอาไปให้พี่แซมกินไหมเนี่ยหูหมู
ไหน
มีอะไรแปลกๆไหม
ตรงนี้เป็นพวกปลานะคะ ปลาที่มาจากแถวแถวบ้านเรานะ ทั้งแบบปลากระบอก ปลาหมอ ปลาช่อน ปลาดุกอะไรประมาณนี้นะคะ
แต่กว่าเราจะถึงบ้านเนาะ
เออนั่นดิเดี๋ยวมันจะเป็นน้ำแล้วมันจะคาวออกมาไหม
กลัวว่ามันจะเออมันจะเออ ใช่ใช่มันจะแฉะแฉะในกระเป๋า อันนี้ไม่มีสาหร่าย
ลูกชอบเราก็ต้องหิว
เออ มันไข่เค็มยำไข่แดงเหรอ
ไข่แดงเออใช่ เหมือนแบบกินกับข้าวต้มไงแต่ไม่รู้ว่าถ้าทำเองมันจะคาวไหมอะแต่ตามร้านข้าวต้มมันอร่อยนะเว้ย
เออ เออเหรอเออ สองพันยี่สิบเดือนสิบเอ้าเหรอเออ
เออเออยำไข่แดงอ่ะ
เอาไปลองก็ได้นะ อันนี้กินได้เลยใช่ไหม มันก็ต้องกินได้แล้วนี่ไงเปิ้ลซองก็คือไข่เค็มของไข่แดงอ่ะ
เออใช่ไง
เอออันเท่าไหร่อ่ะ
เซนเฮียคืออะไรนะ
เซนนี้ เซนนี้ฮะกูฮาจิจูเองเกือบพันสามอ่ะอืมหนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปดศูนย์ นี่ไงขาหมูเนื้อพี่มิง ขาที่ไม่ใช่คากิใช่ป่ะ
เอ้ยน่ากินนะถ้าไม่ใช่คากิอ่ะเพราะเปิ้ลแบบคากิมันเหมือนแบบไอ้นี่เกินเฮ้ยอันนี้ก็น่าสนนะเนี่ยลองดิ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย ขาใช่ป่ะ
ขาที่เป็นแบบแบบ
เออขาที่เป็นเนื้อเป็นน่องอ่ะ
เออเออดูเนื้อแดงเยอะด้วยอ่ะ
เออ
พันสี่หรือเปล่า ดูใหญ่ๆอ่ะ
ต่อกิโลไงต้องไปชั่งอีก
อืม เขาน่าจะแพ็คไว้สำหรับไอ้นี่นะพี่ว่าแพ็คสำหรับหนึ่งกิโลอะ
อืม
จับดูดิ
อืม
อืม เนี่ย เฮ้ยน่าสนนั่นเนี้ย เอารถมาก็ได้อยู่อ่ะเปิ้ล แต่เราก็นั่งรถไฟไปแป๊บเดียวไง
เออใช่ใช่
พอจะซื้อก็เหตุผล support ทุกสิ่งอย่างได้หมดอ่ะ อันนี้ของไทยก็หนึ่งจุดแปดกิโล
อะไรน่ะเป็ด
ไก่ ไก่เหนียวเหรอ
เป็ดหรือไก่
มันถึงต้องนำเข้ามาจากอย่างเงี้ย
เป็ดหรือเปล่า
เออหรือเป็ดน่ะไหนดูซิ
เป็ดมั้ง
ไทยอีก
เขียนปะ
ไม่ได้เขียน
เป็ดมากกว่า
เอ้ยใช
ยาวๆอย่างเงี้ย
่
เอานี่ไงมาละ
เออ รับเป็ดย่างไหมคะ
เจ้านี้พี่จะเอาเม็ดไปปลูก
ดูเหยงจัง
ปลูกอะไรเจ๊
เม็ดมะขาม
สิ่งที่เรา
อันนั้นปลูกได้ด้วยเหรอ
เอาเม็ดไปไปปลูกปลูกพี่ปลูกทุกปี
สิ่งที่ สิ่งที่เราชอบกินมันมันดูน่าขยะแขยงจัง
อะไรอ่ะ
ผ้าขี้ริ้ว
มันยัง มันยังแข็งอยู่ไหม มันยังแข็งอยู่
ผ้าขี้ริ้วมันยังไม่ได้ปรุงรสใช่ไหม
มันก็หน้าตาเหมือนผ้าคีริ้วจริงๆอ่ะ
อ๋อ ผ้าขี้ริ้วว่ะอันนี้เท่าไหร่
มานางไม่ได้ของกินเลยดูขนมก่อนเลย
すみませんいくらですかこれ。
ที่เราว่าอิชิกิโรเซนเอลนาเกะ
เฮียเฮียเฮียเอาこれ เออแบบนี้ดีกว่าแบบรวมดีกว่า
รวมเหรอ
เฮ้ย
แบบหนาแบบแบบชั้นเยอะก็มีนะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสีขาว
เอ้ยแบบขาวๆดีกว่า
มืออาชีพมาแล้ว
แบบแบบดำๆน่า
อะไรไหนอะ
มืออาชีพในการขุดค้น
กลัวเออพี่ชอบกินแบบขาวๆไหนดูซิ
เออเอาไหม อันนี้
อันนี้ย้ายเลยอ่ะ
เรียนหลายรอบ
อะไรขาว
แล้วแบบนี้มันมันมันรวมอะไรรวมไส้เหรอหรือยังไง
ไม่ไม่ไม่มันไม่ได้รวมไส้แต่มันเหมือนเป็นแผ่นแผ่นหนึ่งแล้วมัน
เหรอ เหรอ
เออ
ๆเออจริงด้วยว่ะเรื่องปะ
ดูดิใช่ปะ ไม่กล้าเอาไปกินอ่ะคือถ้า
เอาไปทำอะไร น่ากลัว
ไม่รู้อ่ะ
มันคืออะไร
ดำเชีย
มันแข็ง
อะปลาไหลเหรอ
ปลาไหลมันปลาไหลปลาไหล
ว้าย ปลาไหลเหรอ
อืม
นี่นึกว่าแบบแนวไส้กรอกอะไรสักอย่าง
อืมเหมือนงู เอาเหรอ
แนวแบบ
น่าไส้กรอก
เหมือนแบบ
เหรอไหน
งูเหมือนงูไม่กล้าจับ
นี่
นึกว่าไส้กรอกอะไรดำๆ
ไม่พี่ไม่ พี่ไม่กินปลาไหล
เออกินไม่เป็นว่ะ
เหรอ
อืมทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นพี่ไม่กินปลาไหล
กินนะ
ญี่ปุ่นกินนะ
ญี่ปุ่นก็กินไทยแต่ก็คือทำไม่เป็น
แต่ไทยกินไม่เป็น อันนี้มันคือผักอะไรวะเจ๊
เนี่ย
เฮ้ยใบชะพู
จ้ะ
แต่ว่าแลดูเน่าๆไงไม่รู้เนาะ
มันช้ำอยู่ที่บ้านพี่เขียวกว่านี้
ใบชะพลู
เดี๋ยวรอต้นไปปลูกซิที่บ้าน
เออของปีที่แล้วตายอย่างเขียดไปแล้วนะ
ทำไมตายวะทำไมตายกัน
ไม่ได้เอาเข้าบ้าน
ไทยเปล่าแบบเปรี้ยวๆก็
มะกอกน้ำดองไม่รู้รสยังไงหรอ
เออ
เจ๊เจ๊มาถึงนี้เจ๊สรรหามากเลย
นะ กล้วยตากด้วยอ่ะ
เออเราเดินตั้งนานเรายังไม่เห็น
กล้วยตากอ่ะ
เออเราเจอแต่ของอันนี้ใช่ไหม
พี่ไม่มักกล้วย
มันจะดองเปรี้ยวหรือมันจะอะไรรสมันยังไงเราไม่รู้เอ้
ต้องแปรรูปแบบไม่
ไม่รู้อ่ะ
แต่มะกอกปกติมันก็ไม่เปรี้ยวนี่หว่าเนาะไม่เปรี้ยวเนาะไม่เปรี้ยว
หอมอ่ะแต่ว่า
เปรี้ยวดิมะกอกทำไมจะไม่เปรี้ยว
มะกอก ไม่ไม่ไม่มะกอกดอง
ได้
มะกอก
อ๋อเหรอ
เออแต่มันแพงอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อหัวปีเหรอ
หัวปี เอาไปแกงใส่พริกไอ้นั่นอ่ะกับไก่นะกับไก่กระดูกแล้วก็ใส่พริกพริกลาบเหนือผงลาบเหนืออร่อยมากเลย
เหรอ
พี่ซื้อลำไยกระป๋องไปเดี๋ยว
อันเนี้ย
เจ๊ต้องทำให้กินแล้วล่ะ
เราไปทำไอ้นี่ข้าวเหนียวเปียกลำไย
อันเนี้ยเหรอ
<laughs> ทำเองบอกเป็น
เท่าไหร่วะ
คืออะไร น้ำจิ้มสุกี้เหรอเจ๊
น้ำจิ้มสกีแต่มันมี
เขียนภาษาไทยแต่เขียนเวียดนาม
ภาษาเวียดนามก็มี
มันก็ยังไง
มันน่าจะเป็นของเวียดนามมากกว่าปะวะ
ใช่
ก็จะเป็นรสชาติเวียดนาม
ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่วะเออ
เออมันไทยมันเขียนแหละแต่ว่า
ต้มยำ เฮ้ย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 ต้มยำหมู ใช่ไหม
เออ
อืม อยากรู้ว่า made in อะไรเนี่ย
เนี่ยตอนที่พี่ ตอนที่พี่ไปเมืองไทยอันเนี้ย
Made in Japan เอ้ยเวียดนาม
วาร์ปมาถึงร้านไทยแล้วนะคะร้านอาหารไทย
เราไปขึ้นข้างหน้าดีกว่าเนอะเพราะเขายังไม่เปิดร้านเขาคงไม่เปิดข้างหลังนะ เขาเปิดสิบเอ็ดครึ่งนี่กี่โมงอะ
หลังจากรวมตัวกันสร้างความวุ่นวายให้ร้านเวียดนามเสร็จนะคะ เราก็มาต่อกันที่ร้านอาหารไทยค่ะ ร้านที่หม่าม้ามากินบ่อยๆนะ หลังๆนี้เวลาเรานัดเจอกันนะคะ เพื่อนๆก็จะมานัดร้านนี้นะ เหมือนมันเป็นแบบ กึ่งกลางทุกคนมาได้นะคะ แล้วก็อาหารอร่อยด้วย เวลาเรามากินกับเพื่อนๆคนไทยด้วยกันนะ เราก็จะสั่งอะไรได้แบบหลากหลายกว่ามากับครอบครัวนะคะ
ไหนแนะนำสมาชิกหน่อย พี่มิงค่ะ
พี่มิ้งค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้า ป้าอ้อ ป้าอ้อเคยแล้ว ป้าอ้อ
แนะนำสมาชิก
เจ้าของสวนผักร้อยเอเคอร์ <laughs> นี่เก๋ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
มากินอาหารไทยค่ะ
มากินอาหารไทยวันนี้
ช้อปปิ้ง
แก๊งแม่บ้านว่างงาน
แก๊งแม่บ้านแก๊งแม่บ้านว่างงาน
วันนี้งานหยุด
มานิดนึง
นี่รู้จักกันมาสิบปีสิบปีอัพเนาะสิบปีอัพ
กว่าปีแล้วมั้งใช่ปะ
สิบกว่าแล้วมั้ง
ได้แล้วได้แล้ว
ตั้งแต่ยังไม่มีลูกเออ
ตั้งแต่ยังไม่มีลูกกัน
ตอนนี้ลูก
<laughs> จนลูกโตแล้วค่ะ
มีลูกเล็กๆอะเนาะ
เออใช่ใช่
ตอนนี้ลูกก็มัธยมมปลายม
ตอนนั้นเท่าไหร่ อืมจะขึ้นมต้นมปลายกันใช่ปะ
ต้น มต้นมปลายกันแล้ว
อืม
ลูกไม่มาด้วยแล้ว
ตั้งแต่ช่วยกันแบกรถเข็นขึ้นบันไดสถานี
สมัยก่อน
ช่วยกันอุ้ม
สมัยก่อนไปปาร์ตี้ส้มตำกันนะใช่ใช่
เออ ตอนนี้ลูกโตแล้วก็สบายละ
เตะเตะได้แล้ว
สบาย
ลูกโตแล้วก็นัด
ป่ะ
อยากทำงานทำการกินข้าว
ปาร์ตี้กินข้าวเปิดหรือยังเอ่ย
ตอนนี้ลูกไม่มาด้วยแล้ว
เขาให้เข้าไป
ขึ้น
ขึ้นได้มั้ง
ขึ้นได้เลยขึ้นได้เลยชั้นสอง
ขึ้นได้มั้ง
ไปนั่งดูเมนูก่อน
ไป นี่เนี่ยมีเซ็ตอันนั้นน่ากิน
เราไลน์มาสั่งอาหารไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วนะคะ พอนั่งที่เรียบร้อยปุ๊บตำถาดก็ออกมาก่อนเลยค่ะ ถาดนี้คือแบบแซ่บมากอร่อยมาก นานๆเจอกันทีนะคะ กินกันไปคุยกันไปสารพัดเรื่องนะ ไม่จบสักเรื่องค่ะ แย่งกันพูดตลอด
อืมหม้อหม้อหม้อ
หรือว่าจะเอาไอ้อันนั้น
ต้มแซ่บเหรอเอ้ยเออต้มแซ่บอร่อย
อืมหอมจังเลย
อืม
มันต้องจุดก่อนปะ
ใช่
ต้องเอาออกเลยก็ได้เพราะว่า
อะอะไรนะคะเมื่อกี้บอกว่าเอาอะไรนะ
ช้อนกับส้อมสองชุดเลย
อ๋อช้อนกับส้อมเพิ่มนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่น้อง
ทองคำกับบริษัทมิซูอ่ะ
ส้มตำคอยแป๊บนะ
อ่า
มิซุยเหรอบริษัทอะไรทองคำอ่ะ
ขอยืมกับใจ
อิว
ก็แพงเลยอย่างเงี้ย
นี่วันนี้มาในโหมดแม่บ้านมีสาระมากเลย
โอ้ มี ไม่ก็มันเริ่มพูดเรื่องลงทุนอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเรื่องไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อายุเปลี่ยนคนเปลี่ยน
เออ
ตามวัย
หน่อไม้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เก็บไหมคะหรือยังไงหรือจะเอานั้นมาใส่โอเค
เดี๋ยวผสมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนั้นมาใส่ค่ะ
กินจนหยดสุดท้าย
ใช่ใช่ใช่
รอดูรายการนั่นไหมไอ
จานนี้ซุปหน่อไม้นะคะ อันนี้เป็นเซตกะเพราไข่ดาวนะ พี่อ้ออยากกิน แล้วก็ อันนี้เป็นน้ำตกคอหมูค่ะ ปิดท้ายด้วยของหวานกันนะคะ อันนี้เป็นสาคูถั่วดำมะพร้าวอ่อน ส่วนอันนี้บัวลอยเผือกมะพร้าวอ่อนค่ะ แล้วก็ถ้วยสุดท้ายนะฟินสุด ข้าวเหนียวทุเรียน นี่เดี๋ยวเราก็ต้องรีบกินรีบแยกย้ายแล้วนะคะ เพราะว่าได้เวลาลูกเลิกเรียนแล้วค่ะ ต้องกลับไปตามรับตามส่งเรียนพิเศษกันปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมนะคะ นี่เก๋ทำ ขนมดอกจอกมาฝากด้วยนะคะ ทำเองทอดเองเลยนะ สามารถมาก ดอกจอก อยู่เมืองไทยได้กินกันไหม และอันนี้ชาใบเตยนะคะ เมื่อกี้ซื้อมาจากร้านไทย เป็นชาที่เขาเสิร์ฟในร้านแหละ แล้วมันหอมดี ชอบนะคะ ก็เลยซื้อกลับมา นี่คือของทั้งหมดที่ซื้อมาจากร้านเวียดนามนะคะ ซื้อแค่สามอย่างนี้เองนะ อันนี้ได้ฟรีนะคะ เขาให้ฟรี อย่างแรกก็คือเงาะกระป๋องค่ะ เด็กๆชอบกินมากเลยนะ เงาะกระป๋องเนี่ย เอามาแช่ฟรีซนะคะ นี่ กลับมาถึงก็โยนเข้าช่องฟรีซไปแล้วนะ เดี๋ยวเอาไว้กินหลังกินข้าวตอนเย็นค่ะ เงาะกระป๋องซื้อมาสองกระป๋องนะ กระป๋องละสามร้อยห้าสิบเยน หารสามนะคร่าวๆ ก็ประมาณร้อยสิบห้า ร้อยสิบหกบาทนะคะ แล้วก็มะม่วงสามลูกค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงแก้วของเวียดนามนะ จริงๆอยากจะไปได้เขียวเสวย แต่ว่าวันนี้ไม่มี เห็นวันก่อนเพื่อนซื้อเขียวเสวยมา คือน่ากินมาก เขียวเสวยไทยนะคะ แบบกำลังหวานๆ เอ้ย กำลังเหลืองๆกรอบๆเลย แต่วันนี้ไม่มีนะ ได้แก้วเวียดนามมา พันสี่ร้อย เยนนะคะ สาม สามลูกหนึ่งกิโล พันสี่ร้อย เยน ประมาณ สี่ร้อยหกสิบหก บาท โอ้โห คิดเป็นเงินไทยแล้วแอบสยอง สามลูก สี่ร้อยหกสิบ บาท โอ้ my god แล้วก็น้ำปลาหวานนะคะ ซื้อมากินกับนี่แหละ จริงๆมีอยู่แล้วกระป๋องหนึ่ง เลยซื้อมาเพิ่มอีกกระป๋องหนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ เยน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วอันนี้เป็นหน่อไม้ หน่อไม้ในน้ำใบย่านางนะคะ เขาให้ฟรีมา เขาบอกว่า <laughs> สั่งมาแล้วคนเวียดนามไม่ซื้อนะ เพราะว่าเห็นน้ำใบย่านางดำๆนะ คนเวียดนามไม่กิน แต่ว่าคนไทยเห็นแล้วแบบดีใจมาก พอดีน้องคนขายเขามาถามนะว่าแบบเนี้ยกินยังไงรู้จักวิธีกินไหมเนี่ยแบบ เออ ถ้ารู้เอาไปเลยนะ ให้คนละสองถุง เพราะว่าคนเวียดนามไม่ซื้อนะ <laughs> พอคนไทยมาเขาก็เลยแจกให้คนไทยนะคะ สองถุงให้ฟรีมา ส่วนอันนี้เป็นชานะคะ อันนี้ซื้อมาจากร้านไทยนะ ที่ไปกินร้านอาหารไทย ชามันจะเป็นถุง เป็นถุงข้างในนะคะ ชงไปละห่อหนึ่ง ปึ๊บ เป็นแบบนี้ ทีแบ็ก หอมอันเนี้ยมันแบบเป็นชาผสมใบเตยนะคะ เขาเสิร์ฟที่ร้านนี่แหละ แล้วมันหอมมากชอบก็เลยซื้อมากินที่บ้าน ก็วันนี้ได้มาแค่นี้นะ ไม่ได้ซื้อเยอะเพราะว่าตู้เสบียงคือแบบแน่นมาก แล้วซื้อมาเยอะๆก็มาเก็บให้มันหมดอายุไปเปล่าๆนะคะ ก็เลยซื้อแบบเท่าที่เห็นแล้วก็จะกินจริงๆค่ะ โอเค มีแค่นี้ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของแม่บ้านไทยในญี่ปุ่นนะคะ เป็นแม่บ้านแบบเจนกลางๆหน่อยนะ ที่ลูกๆเริ่มโตกันแล้วนะคะ แล้วแม่ๆก็แยกย้ายกันไปทำงานของแต่ละคนนะคะ กว่าจะมีวันหยุดตรงกัน กว่าจะนัดเจอกันได้ก็นานๆทีนะคะ จะได้เจอกัน มาคุยกัน มากินกัน มาเม้าท์มอยกันนะ เป็นการชาร์จแบตค่ะ แล้วก็กลับไปสู้ๆกับหน้าที่ของตัวเองต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ